สวัสดีครับ วันนี้ก็ โรคเก่ากลับคืนมานะครับ ตี 5 ตี 5ตาลุกขึ้นนะครับ ลุกขึ้นจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ ก็หน้ามืด หน้ามืดตึ๊บเลย ไปไม่เป็นเลย ต้องนั่งลง นั่ง หลังจากหายมานานนะครับ ก็ไม่ได้กินยาหมอมาก็ ตั้งแต่หายมาก็ไม่ได้กิน เพิ่งมากินเมื่อเช้านะครับ มากินเมื่อตะกี้นะครับ นี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า ยายก็อยู่บ้าน น้าแตก็เข้าไปในบ้าน ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่โน่นเป็น ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเนาะ นี่ก็จะ 9 โมงอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ตาก็ไม่ได้หิวข้าวหรอกเนาะ ว่าให้น้าแตไปเอาข้าวที่บ้านกับยายนะ คือตาไม่ได้นึ่งข้าว ให้ยายเป็นคนนึ่งข้าว เราก็ไปเอาข้าวมากิน ไปรับยายมา ยายก็ไม่ได้มา 2 วันนะ 2 วันแล้ว 3 วันนี้มั้ง เพราะฝนตกริน ยายก็กลัวมอไซค์จะพาล้มมั้งเนาะ ยายเลยไม่ได้ออกมานะครับ นี่ตาจะนอนพักผ่อนนะครับ นอนพักผ่อน ก็วัวก็ไม่ได้เอาออกไปเลี้ยงนะ วันนี้นะ ไม่ได้เอาออกไปกินหญ้าหรอกเนาะ อยู่ในคอกนะ <laughs> ปล่อยน้าแตดูแลเองเนาะ ปล่อยน้าแตดูแลเอง คือเราก็มันคงไปไม่ได้วันนี้นะ คงทำอะไรไม่ได้นะครับ วันนี้ มองขนาดมองนานๆหน่อยก็ มองเร็วๆนะครับ มันก็ตามันก็ลายเลยครับ ถ้ามองเร็วๆนะครับ ก็ต้องประคอง ค่อยๆ ค่อยๆนั่ง ค่อยๆหันนะครับ ค่อยๆหันนะครับ หันเร็วไม่ได้นะครับ มองเร็วไม่ได้ ครั้งก่อนนะไปหาหมอรักสกุลนะ หมอก็ให้น้ำเกลือ แล้วก็ ให้ยา วิตามินนะครับ จ้ะจ้ะ ก็หายมาก็นานนะครับเนาะ หายมาก็นานแล้วนะครับ เพิ่งมาเป็นอีกเมื่อเช้านะครับ แต่ถ้าเรา อยู่ปกตินะเราก็อยากทำงานเนาะ เราก็อยากทำงาน มันอยากทำคนชาวไร่ชาวนาเคยทำ แล้วมันเห็นอะไรไม่ได้เราก็ มันก็อยากทำเนาะอยากทำ มันก็ทำไปแหละ ก็ ทำจนกว่าว่าเราจะทำไม่ได้ตาว่าเนาะ จนกว่าเราจะทำไม่ได้คืออย่างนี้นะครับ นี่ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้วครับต้องมานั่ง <laughs> เดี๋ยวนั่งอัดคลิปตัวเองนะครับนั่งอัดคลิป ตัวเองอาการที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันก็เหมือนจะท้องร่วงด้วยนะครับ ก็กินนมไปเมื่อเช้า2 กล่องนะครับ นมแลคตาซอย อ้าว ไปลงไปหลายเรื่องลงไปเด้อสังขารเนี่ยเนาะ นี่แหละคนเราหนีไม่พ้นนะครับคือการเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ความตายนะครับ หนีไม่พ้นนะครับ พวกนี้นะครับ หนีไม่พ้น แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็สู้ไป สู้ไป คือถ้าเราเป็นหนักๆก็ตาก็ต้องไปหาหมออีกเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเป็นหนักๆก็ไปหาหมอนะครับถ้าไม่หนักไม่หนาก็ อยู่นี่แหละนะครับ ก็ดูแลตัวเองไปนี่แหละเนาะ น้าแต่ออกมาแล้ว น้าแต่ออกมาจากบ้านแล้วครับ ยายคงไม่ได้มาด้วยเนาะ น้าแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ เดี๋ยวตาก็ จะกินข้าวแล้วก็จะนอนนะครับ กินข้าวแล้วก็นอนพักนะครับ ตาคิดว่าพักวันสองวันก็คงหายนะครับ วันสองวันก็คงหายนะครับ เพราะครั้งก่อนนะก็2 วัน 3 วันนะ ก็หาย มันเป็นครั้งก่อนนะครับ ครั้งนี้ก็ อาจจะไม่เกินนั้นนะครับ เนาะ ถ้าเป็นนานๆแล้วใครจะทำนาเนาะ ตกกล้าดำนาใครจะทำนาถ้าเป็นนานๆ
ครับ ได้สุดก้อยนี่
ครับก็ เราก็ยัง ไม่ถึงว่าเป็นการป่วย หนักหนานะครับ คือมันเป็นแค่ชั่ว บางครั้งบางคราวเนาะ แต่คนเราจะห้ามไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยมันก็ไม่ได้เนาะ แต่ตาก็ยัง คือร่างกายก็แข็งแรงอยู่นะ ถ้า แข็งแรงแต่ว่าการเวียนหัว เป็น บ้านหมุนนะครับบ้านหมุนเนี่ยมันก็เพิ่งเป็น2 ครั้งนะครับ ตั้งแต่ตาโตมาก็ไม่เคยเป็นนะครับมาเป็นช่วงแก่นะครับ มาเป็นช่วงแก่ เป็นเดือน นี้มั้ง จำวันที่ไม่ได้เนาะ แต่ยาหมอก็ยัง อยู่เนาะ แล้วก็มาเป็นอีกช่วงเช้าตอนตี 5ก็ เดี๋ยวก็ จะไปหาหมออยู่ให้ ยาวิตามินมาเนาะยาบำรุงเลือดอะไรมานะครับ ก็มันมีหมอประจำบ้านนะครับคลินิกหมออยู่ในหมู่บ้านก็มีนะครับก็มี ก็ใคร ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับก็ต้องไปหา คลินิก หมอที่ตั้งอยู่ในบ้านกกอกนะครับ นะที่ตั้งอยู่ตรงนี้แหละ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ FC ครับสวัสดีครับ
เรื่องมีเห็น